สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมชุดอัพหน้า MU-X นะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาอัพหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ ชุดแปลงชุดนี้นะคะสำหรับรถ MU-X สองพันสิบสี่ นะคะ ที่จะอัพหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ นี่อัพได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สิบเจ็ด นะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า เลยนะคะ อัพหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ รายการก็จะมีตั้งแต่กันชนหลังนะคะ แบบนี้เลย กันชนหลังมาพร้อมสเกิร์ตหลังนะคะ ตัว สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ มาพร้อมสเกิร์ตหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นตัว Black Version นะคะ จะเป็นโคมดำแล้วนะคะ อะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็จะออกมาเป็นตัว Black Version ตัวโคมดำนะคะ รับมากับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ตัวเป็นสี Black Version เหมือนกันนะคะ เป็นออกโลมดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายหลังนะคะ ก็จะเป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Black Version นะคะ จะเป็นโคมดำนิดๆแบบนี้ สวยๆเลยนะคะ และรายการเปลี่ยนก็เติมก็จะมีขาล็อกกันชนนะคะ ขาล็อกกันชน แอล อาร์ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดสายไฟหน้านะคะ แล้วก็ตัวปรับระดับนะคะ ตัวปรับระดับนี้นะคะสำหรับรถ อ่า MU-X สองพันสิบสี่ นะคะ สองพันสิบสี่ สิบห้า นะคะ มันจะไม่มีมาให้นะคะ ถ้าจะอัพเป็นตัว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตัวโคมไฟแล้วนะคะ ก็จะสามารถปรับระดับสูงต่ำตัวท็อปได้นะคะ ถามว่าใส่ได้ไหมก็บางคันก็ใส่ได้นะคะ บางคันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ ให้ดูงานนะคะ งานกันชนนะคะ กันชนแท้นะคะ สเกิร์ตหน้าแท้ สเกิร์ตหลังแท้ กันชนหลังแท้นะคะ นี่ รถเป็นรถสีบรอนซ์นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ จะใส่รถสีบรอนซ์นะคะ อะไรก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะคะสำหรับรถ MU-X สองพันสิบสี่ สิบห้า นะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ถ้าอยากจะอัพนะคะ ก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้อะไร แบบนี้เลยนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ งานสีงานเนียนนะคะ ติดตั้งสนิทเข้ารูปนะคะ งานสีเรามีรับประกันให้นะคะ สีเนียนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีบอลตัดสีดำนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะพามาชมชุดอัพหน้านะคะสำหรับตัว สองพันสิบสี่ เป็น สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้านTUM AUTO SHOP ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ติดต่อที่ช่างตั้มได้เลยนะคะ นี่โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปนะคะ ว่าเราจะมาให้ชมอ่าอัพหน้าตัวไหนบ้างนะคะ รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ